มาครับวันนี้เรามาถ่ายน้ำประจำสัปดาห์กันนะครับ เช่นเคย ไม่มีอะไรมากครับ ดูดน้ำออกเติมน้ำใหม่ ปลาก็สดใสแข็งแรงดีขัดบ่อไปด้วยนะ ขัดบ่อ ระหว่างดูดน้ำเนี่ยขัดบ่อขัดเมือกขัดอะไรใต้พื้นออกไป ตามขอบตามอะไรที่ขี้มันขึ้นมาเกาะเป็นคราบ ตามสายยางตามอะไรขัดไปเลยนะครับ ขัดไปเลย อยู่ได้นะ ไม่ต้อง อะไรนะ ถ้าไม่ได้เน้นโตมาก เน้นโตเร็วเลี้ยงไปขายเลี้ยงไปเพื่อธุรกิจ ให้มันโตไวๆเพื่อที่จะขายได้กำไรไวๆนะ ถ้าเลี้ยงเฉยๆนะเลี้ยงไปเถอะบ่อเนี่ย200 ลิตร อ่าง200 ลิตร ใส่น้ำประมาณ170 ลิตร160 ลิตร เลี้ยงประมาณ30 ตัว ไซส์ประมาณ1 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้ว รวมๆกัน เลี้ยงไปเลยพี่พิสูจน์แล้วไม่เป็นไร ถ่ายน้ำอาทิตย์ละครั้ง ถังกรอง ถ้าใครใช้ถังใหญ่ก็20 ลิตรก็เอาแค่ถังเดียวก็อยู่ อันนี้ผมใช้ถังละ10 ลิตร 2 ถัง อยู่นี่ ผมทำเองอันนี้ผมทำเอง อันนี้ซื้อถุงมา ถุงกรองขี้ปลานี่แหละ ข้างในเป็นเหมือนผ้าขนแกะหรือผ้าอะไรผมเรียกไม่ถูก แต่มันก็เป็นผ้าที่กรองขี้ปลาได้ แล้วก็ไบโอบอลข้างล่างจะเป็นหินภูเขาไฟเซรามิกลิง อยู่ข้างล่างเต็ม อยู่ขึ้นมาสูงขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการกรองในการบำบัด เดี๋ยวเราก็ ถ่ายน้ำประมาณ ถ่ายน้ำทิ้งไปประมาณ 50% 60% แล้วเราก็เปิดเติมน้ำแล้วก็รอแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย อยู่ได้พิสูจน์แล้วครับ3 เดือนแล้ว ไม่มีผล ที่ว่าจะทำให้ป่วยหรือว่าอะไรนะ ไม่มีผลที่จะทำให้ป่วย หรือว่าอะไร ผมว่าไม่เกี่ยวเลย แต่ถ้าโตช้าหรือเปล่านี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโตหรือมันไม่โต แต่บางตัวมันก็โตอะ มันเป็นบางตัว แต่ว่าโตช้าทุกตัวมันก็ไม่ใช่ อย่างบางตัวก็โตดีเลยแหละ ผมก็ไม่รู้นะ แต่บางตัวก็โตช้า ว่าที่แคบมันโตช้าหรือเปล่า คุณก็เฉลี่ยกันเอานะครับ ผม ใส่น้ำไปประมาณตีไป170 ลิตรเลยก็ได้ เพราะว่าบ่อมัน200 ลิตร แต่ผมใส่ไม่เต็มหรอก ตีไปว่าผมใส่170 ลิตร ผมเลี้ยงปลาประมาณ30 ตัว คุณก็ ลองเอา170หาร30ดูว่าผมเลี้ยงปลา1ตัวต่อน้ำกี่ลิตร แต่เห็นเขาบอกว่าปลาทอง1ตัวต้อง น้ำ20 30 ลิตรขึ้นไป ถึงจะดีถึงจะ อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันทางดีในด้านไหนนะไอการเลี้ยงน้ำเยอะๆที่กว้างๆอาจจะเป็นเรื่องโตเร็วหรือเปล่า แล้วก็ ดีเรื่องไหนมั่งผมก็ไม่รู้นะ หรือว่าถ้าเลี้ยงน้ำน้อยแล้วมันส่งผลเสียยังไง น้ำ5 ลิตร ต่อปลาทอง1ตัวเนี่ยมันส่งผลเสียด้านไหนบ้างอันเนี้ยใครรู้ก็แนะนำได้นะครับผมก็ไม่รู้นะผมเลี้ยงมา3 เดือนแล้วก็ยังไม่มีตัวไหน ที่ไอ้นี่นะ นอกจากว่าปลามาใหม่ ป่วยมาจากร้านแล้วก็มาตุยอย่างเงี้ยบางตัวไม่ตุยก็คือว่าไม่ตุย แค่นั้นเอง อันนี้ก็ ถ่ายน้ำ 60% พอ อย่าไปถ่ายหมดนะครับถ่ายหมดน้ำเป็นฟอง ถ้าเติมน้ำใหม่อย่างเดียวเลยน้ำเป็นฟองเยอะผ่านกองคลอรีนมานะ น้ำเป็นฟองถ้าเปิด100ถ่ายแบบ 100% น่ะน้ำเป็นฟองแล้วใส่ช้าด้วย แล้วเป็นฟองอะไรก็ไม่รู้ถ่ายแค่ 50% พอนะครับ อันนี้ก็ โอเค อันนี้พอแล้วดูดไม่ดูดแล้ว เจมไปเปิดน้ำให้ลุงเอ็มหน่อย เอาแค่ประมาณนี้พอ 50-60% พอ เลี้ยงได้นะเราไม่ได้แบบเลี้ยงเพื่อธุรกิจเพื่อที่จะให้มันโตเร็ว เพื่อที่จะนำไปขายได้กำไรเร็วๆเรา อันนี้ผมมาทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูว่า บ่อ200 ลิตรสามารถเลี้ยงได้ถึง20-30 ตัว ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้ปลาตายแต่อย่างใดนอกจากว่าอากาศมันหนาวปลามันป่วยแล้วเราแยกมันออกมาแล้วมันรักษามันไม่หายหรือว่าปลามัน ไม่นี่แต่ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงแบบนี้ แล้วผ่านไปเดือน2 เดือน3 เดือนมันตายกันยกบ่อหรือมันตายกันครึ่งบ่อ อันนั้นมันก็ต้องว่าไปอีกเรื่องนึงเพราะผมเห็นการป่วยของปลา ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงที่กว้างแล้วมันจะไม่ป่วยใช่ไหม ผมเห็นคนเลี้ยงตู้48 นิ้วเลี้ยง 2-3 ตัวก็ป่วยตายอยู่ดี ในกลุ่มปลาทองก็ลงกันให้เห็นว่าเลี้ยงดีแค่ไหนก็ป่วยได้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้แปลกแตกต่างกันอย่างเป็นนัยยะซึ่งเราเลี้ยงในบ่อนี้แล้วมันจะป่วย3 เดือนจะป่วยตุยไปสักตัว2 ตัว มันรักษาไม่หายถ้ามันรักษาหายบางตัวรักษาหายก็มีบางตัวรักษาไม่หายก็มีแต่น้อยที่มันจะตุยอ่ะ20-30 ตัวตายไปตุยไปแค่ตัวเดียวตุยไปแค่ตัว2 ตัว หมายความว่าเราเลี้ยงแล้วมันตุยนะไม่ได้หมายความว่าไอ้พวกที่เราเอามาจากร้านแล้วตุยภายในอาทิตย์แรกอันนี้ผมไม่นับนะเพราะว่ามันป่วยมาจากร้านเยอะ อย่าไปโทษตัวเองนะกรณีได้ปลามาแล้วไม่เกิน1 อาทิตย์แล้วปลาตุยอันนี้ไม่ใช่ความผิดคุณแน่นอนผม confirm ได้เลยว่า มันป่วยมาจากร้านถ้าเราดูแลระบบน้ำระบบกรองเราได้แล้วเราคิดว่าเราทำตรงนี้ดีแล้วน้ำเราสะอาด ระบบกรองระบบน้ำเราได้แล้วมันอยู่ๆมันมาตุยอย่างเงี้ยตัวอื่นไม่ตุยอย่างเงี้ย ไอตัวที่มาใหม่ตุยอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับตัวไม่เกี่ยวกับเรานะ ผมก็ลองดูนะเพื่อนๆผมว่า จะใช้คำว่าโอ๊ย เลี้ยงเยอะไป ระบบกรองบำบัดไม่ทันเดี๋ยวปลาก็ตุยหมดไม่จริงนะผมบอกเลยว่าไม่จริงนะถ้า มันป่วยปลาป่วยเป็นเรื่องปกติผมเห็นเลี้ยงน้ำ100 ลิตรต่อ1ตัวก็ป่วยอยู่ดี น้ำ1ตันต่อ1ตัวปลาก็ป่วยได้แต่ถ้าว่า เราเลี้ยงแน่นแบบเนี้ย20-30ตัวในบ่อในอ่าง200 ลิตรเนี่ยแล้วเลี้ยงไปได้แค่เดือนเดียวมันตายกันยกบ่อหรือว่าตายกันไป20ตัวตายไป15อย่างเงี้ยเนี่ยผมว่ามันแปลกมันไม่ได้แล้ว30ตัวตายไป25อย่างเงี้ย ตายไป20ตายไปครึ่งนึงเนี่ยอันนี้ผมว่ามันแปลกไม่ได้แล้ว อันนี้มันก็พิสูจน์แล้วนะว่ามันได้แต่เราระบบกรองระบบน้ำเราต้องดีจริงนะ ไม่ใช่ว่าบ่อเปล่าๆไปใส่ออกซิเจน อย่างเดียว แล้วก็จะไปเลี้ยงได้ไม่ใช่นะครับนี่ระบบกรองนี่2ถังนะครับ น้ำประปาผ่านคลอรีนเปิดเบาๆนะไม่ต้องเปิดแรงนะให้มันกรองคลอรีนให้ได้มากที่สุดไม่ต้องถึงขนาดกรองคลอรีน 100% เราเอาแค่ 70% ขึ้นไปปลาก็ไม่ตายแล้วผมจะบอกให้ โอเคครับ ลองดูได้เผื่อใครมีแนวทางบางคนอะ อยากเลี้ยงเยอะๆเห็นก็ชอบอะเห็นใน TikTok เห็นในอะไรก็ชอบ ตามร้านตามอะไรก็อยากซื้อมาเลี้ยงเยอะๆมาเลี้ยงได้นะครับอ่าง200 ลิตรใน ปลา1 นิ้ว1 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วอะ20-30ตัวเลี้ยงได้สบายนะครับ ลองดูครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อาทิตย์นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ